กราบสวัสดีท่านผู้ชมที่เคารพรักนะครับ อยู่กับผม HotspringCat กับเกม BlueArchive ครับ โดยคลิปนี้ครับเราจะมาแนะนำแนวทางการฟาร์มกิจกรรมแสงแห่งประกายบทเพลงยามค่ำคืนของเหล่าเด็กสาวนะครับนะจะมีคำถามตั้งกันมาพอสมควรครับว่าพี่ครับผมถ้าผมจะทุ่มพลังงานกับอีเวนต์นี้คุ้มหรือไม่นะครับนะก็เดี๋ยวเราจะมาสรุปให้ฟังกันละกันนะเพราะว่ามันก็มีรูปแบบ แนวคิดที่ต้องระวังนิดหน่อยนะครับนะแต่ก็ถือว่าคุ้มค่าแน่นอนนะเพราะว่าของรางวัลได้เยอะแน่นอนนะครับและเช่นเดิมครับผมหากต้องการจะเติมเงินเกมหัวใครก็ขอแนะนำบริการร้านเติมเงินเกมเรือจีโร่เติมเงินได้ทุกแพ็คในเกมถูกกว่าเติมเองมั่นใจปลอดภัยสนใจเติมเงินแพ็กเกจไหนสามารถสอบถามได้เลยที่ inbox ลิงก์อยู่ด้านล่างคลิปคลิก เลย เอาละครับผมก็มาพูดในส่วนของแนวทางการเล่นกิจกรรมก่อนนะครับโดยตัวเกมครับจะแบ่งเป็นสองส่วนก็คือส่วนของ story และก็ส่วนของ quest นะครับโดย story ครับเราจะค่อยๆเปิดเรื่อยๆนะเราไม่สามารถเล่นแบบทีเดียวจบแบบก่อนหน้านี้ได้นะครับนะดังนั้นต้องรอกันนิดนึงนะครับนะ เอาละและก็ในส่วนของ quest ครับผมนะก็ต้องบอกเลยว่านี่คือสิ่งหลักๆครับผมที่เราจะเอามาใช้ก่อนเพราะว่ากิจกรรมนี้เราจะฟาร์มในส่วนของการ สะสมแต้มอีเวนต์นะครับผมคือแต้มกิจกรรมตัวส่วนนี้นะเพื่อเอาไปใช้ในการแลกของรางวัลต่างๆด้วยนะครับนะดังนั้นถ้าเกิดใครมีพลังงานนะครับผมนะอยากจะอัดอะไรก็มานะครับผมนะก็สามารถมาฟาร์มได้เลยครับผมนะโดยจะแบ่งระดับครับผมนะเป็นทั้งหมดสามระดับครับผมก็คือระดับเริ่มต้นระดับกลางและก็ระดับสูงนะครับโดยระดับเริ่มต้นครับผมก็จะอยู่ในส่วนของด่านหนึ่ง สอง สาม สี่ครับโดย recommend level ช่วงต้นจะอยู่ที่เลเวลยี่สิบสามนะครับนะระดับกลางครับผมจะอยู่ด่านห้า หก เจ็ด แปดนะครับผม recommend อยู่ที่เลเวลสี่สิบห้าอ้อแต่บอกไว้ก่อนว่าไอ้ที่บอกตรงส่วนนี้เนี่ยคุณจะมีเลเวลต่ำกว่านี้ก็ได้เหมือนกันนะเพราะว่า มันแค่ต้องการบอกเฉยๆว่าเออประมาณนี้นะครับนะ ถ้าเกิดเราลุยไหวก็แนะนำให้ลุยระดับสูงมากกว่าและก็คุ้มที่สุดครับผมก็น่าจะเป็นด่านเก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสองนะครับนะในส่วนนี้นะครับผมนะสิ่งที่เราต้องการฟาร์มจริงๆครับผมหลักๆเลยก็จะมีทั้งหมดสามอย่างด้วยกันหนึ่งแต้มกิจกรรมนะครับผมสองครับผมอ่าค็อกเทลนะครับผมสามครับก็คือในส่วนของผ้าเช็ดปากนะครับนะก็จะมีทั้งหมดสามอย่างนี้และก็อ้อพิเศษเด่นครับผมที่มีตัวช่วยในการตัดสินใจในการฟาร์มด่านก็จะเป็นวัตถุดิบลงยุคนะครับผมแต่ละอย่างแต่ละอย่างไปนะครับนะ โดยเป้าหมายหลักนะครับผมนะส่วนใหญ่ก็คือเราจะหาพวกแต้มพวกนี้ครับผมเพื่อเอาไปแลกในส่วนของร้านของรางวัล ซึ่งถ้าเกิดเราอยากได้เยอะนะครับผมนะเราก็ต้องมีการใส่นักเรียนครับผมในส่วนของโบนัสต่างๆนะครับผมเพื่อให้ได้ในส่วนของแต้มกิจกรรมเยอะๆนะครับนะก็สามารถเข้าไปคลิกได้นะครับนะจากนั้นก็ทำการเลือกปรับนะครับผมระดับในส่วนของที่เราต้องการนะครับนะ ว่าเราอยากได้อะไรเป็นพิเศษนะครับนะพอเราได้ขึ้นมาปุ๊บนะครับอันนี้เป็นฟาร์มเน้นแต้มกิจกรรมนะก็ให้เราเซตนักเรียนครับผมนะที่จะเซตของได้เปอร์เซ็นต์บวกในส่วนแต้มกิจกรรมนะครับผมให้ได้เยอะๆนะครับนะเยอะที่สุดเท่าที่ทำได้ครับนะ อ่าของผมประมาณนี้นะครับนะพอเสร็จปุ๊บเนี่ยผมก็จะได้แต้มกิจกรรมทั้งหมด หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์
準備はできてる。
นะครับนะพอเราลงเสร็จปุ๊บอย่าลืมเรามาลงซ้ำด่านเดิมนะครับตัวระบบมันจะจำไว้นะว่าเออไอรอบเนี้ยเคยทำแต้มกิจกรรมสูงสุดไว้ที่ไหนบ้างนะครับผมนะถ้าเกิดผมลงปุ๊บเนี่ยลงรอบหน้าเนี่ยต่อให้ผมไปใช้ทีมนี้ผมก็ได้โบนัส หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ อยู่แล้วในส่วนของแต้มกิจกรรมต่อไปครับผมนะก็ไปใส่ในส่วนของแต้มอื่นครับผมอย่างเช่นผ้าเช็ดปากนะครับนะอาใส่แต้มเป็นผ้าเช็ดปากอ่าผมก็จะใส่ครับผมนะ อ่าพวกนี้นะครับ อ่าโอเคนะครับทีนี้ผมก็ลงรอบหน้านะครับผมนะผมก็จะได้ในส่วนของผ้าเช็ดอ่าผ้าเช็ดปากครับผมเพิ่มมาอีกแล้วอันนี้ผมเซตมาได้ถึง หนึ่งร้อยสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับนะก็คุ้มค่ามากก็พูดง่ายคือถ้าเกิดด่านไหนมีของสามอย่างเราก็ลงสามรอบนะครับนะตัวระบบก็สบายละเราไม่ต้องลงซ้ำละทีนี้เราก็สามารถจะได้เปอร์เซ็นต์ครบแล้วนะครับ
おかえり先生。
พอเราลงเสร็จปุ๊บเนี่ยที่เหลือเราก็ใส่ให้เต็มที่ได้เลยนะครับนะ
パンデモニウムソサイティのせいで大変だろうけど、
สามารถทำอย่างนี้ครับผมกับทุกด่านได้นะครับนะ
よかったら
อือฮึ
手伝ってほしい。
อ่าแล้วก็สิ่งที่เราต้อง อ่ามองอย่างนึงครับผมก็คือวัตถุดิบลงยุคนะครับผมนะซึ่งจะอยู่แต่ละด่านนะครับนะซึ่งด่านเก้าเนี่ยก็จะได้อ่าพวก อืม ไอ้พวกเซสกอมพวกไอ้อะไรนะกล่องทัสนะครับผมนะที่เอามาแล้วก็จะมีในส่วนของพวกเศษเหล็กบูฟนะครับนะแล้วก็มีอะไรอีกบ้าง อ่ากระดาษนะครับผมไวนิลนะครับนะพวกนี้นะที่เอามาใช้อยู่แล้วก็อะไรนะ อ่าอีเทอร์นะครับนะ พวกนี้นะครับนะใครที่ขาดของอะไรขึ้นมานะครับผมแนะนำก็ใช้จังหวะนี้ในการฟาร์มได้เลยนะเพราะว่าของพวกนี้ก็ถือว่าค่อนข้างจะหายากมากๆนะครับนะ เนี่ยพวกนี้หายากเอาเรื่องเหมือนกันนะโดยเฉพาะเศษเหล็กวูฟเซตนะครับนี่ตัวแสบเลยครับนะ หายากมากครับนะแล้วก็ค่อนข้างจะใช้หลายตัวด้วยนะไงก็ถ้าเกิดใครอยากจะฟาร์มด่านไหนก็เลือกได้เลยนะครับนะโดยสิ่งที่เรานะครับผมนะพอเราฟาร์มเสร็จปุ๊บเนี่ยเราก็ไปดูในส่วนของร้านค้านะครับ
ゲヘナの宴を記念し、特別に開店した店舗だ。思う存分見ていくがいい。
อ่ะนะครับผมในส่วนของร้านค้าครับผมนะจะมีร้านค้าสองอย่างก็คือร้านค้าค็อกเทลกับร้านค้าผ้าเช็ดปากนะครับนะในค็อกเทลครับผมก็จะมีของที่เรียกว่าสำคัญจริงๆก็คือโต๊ะผู้บริหารทรงเกียรติอันนี้เป็นโต๊ะเฟอร์นิเจอร์ของบาโคโตะนะครับนะก็เป็นของที่เรียกว่าแลกได้แค่ในกิจกรรมนี้เท่านั้นไม่สามารถ craft ได้นะครับนะดังนั้นถ้าเกิดใครที่ไม่ได้แลกตรงส่วนนี้ก็จะพลาดในส่วนของเฟอร์นิเจอร์นี้ตลอดไปเลยนะครับนะจนกว่าอีเวนต์จะ rerun กลับมา อีกอันนึงครับผมก็เช่นเดียวกันนะครับผมก็จะเป็นในส่วนของโต๊ะโซฟาคลาสสิกครับผมอันนี้ก็เป็นของอาโกะกับฮีนะนะครับนะ อืม อ่าต่อไปก็พวกเยลลี่นะครับนะต่อไปก็จะเป็นสิ่งที่ไม่ควรพลาดลองมาก็คือพวกเกี่ยวกับตำรา skill ขั้นสูงสุดครับผมของเกเฮนานะครับผมรวมถึงในส่วนของวัตถุลงยุคครับผมอย่างเช่นแบตเตอรี่นะครับผมและก็อ่าได้นะครับผมและก็หินนะครับนะพวกนี้ก็จะใช้ในการอัพตัวละครฮินะอาโกะและก็บาโคโตะนะครับนะอ่านี่ก็เป็นพวกจักรนะครับผมนะอ่าเบดาโกล่านะครับผมนะเดี๋ยวก็ดิสครับผมนะ พวกนี้ก็เป็นของที่ใช้ในการอัพตัวละครนะครับผมนะใครที่จะอัพตัวละครตรงไหนก็ตรวจสอบได้เลยนะครับว่าต้องการอะไรบ้างนะ อ่าโอเคนะครับแล้วแต้มกิจกรรมนะครับผมเห็นบอกว่าเอาไปใช้ทำอะไรนะครับนะ
じゅうねんすぐなく完了しました。
อ่าแต้มกิจกรรมครับผมก็จะมีกำไรทั้งหมดสองอย่างนะครับผมหนึ่งคือการรับของรางวัล
ゲヘナ納期委員会の行政官として今こそ立ち上がる時かと。
ในส่วนของแต้มกิจกรรมนะครับนะตรงนี้ถ้าเกิดเรายิ่งสะสมแต้มเยอะเท่าไหร่ครับผมเราก็ยิ่งได้ของรางวัลทันทีนะครับนะนี่ทันทีเลยนะและถ้าเกิดเราต้องการใช้แต้มกิจกรรมนะครับผมก็ให้เราไปที่สำรวจพื้นที่ครับตรงส่วนนี้นะ และก็จะมีในส่วนของการนะครับผมเข้าในส่วนของโหมดต่อสู้นะครับผมซึ่งโหมดต่อสู้ตอนนี้เรายังไม่สามารถเข้าได้นะจนกว่าจะสามารถเคลียร์ในเรื่องบทที่ห้านะครับนะเมื่อเข้าในเซิร์ฟผมและเราเคลียร์ในเรื่องบทที่ห้าเสร็จปุ๊บเนี่ยมันก็จะสามารถเป็นหน้าต่างตัวสุ่มแบบนี้เลยครับ อ่ะอันนี้คือถ้าเกิดระบบมันเปิดขึ้นมานะครับนะซึ่งบทที่ห้าเนี่ยก็จะเข้ามาในวันที่ยี่สิบเจ็ดนี้นะครับนะวันเสาร์ที่ยี่สิบเจ็ดกรกฎาคมนะเราก็สามารถลุยได้แล้ว ก็อย่าลืมว่าเราต้องเล่นในส่วนของบทในส่วนของบทเรียนลับของประธานกรรมการวินัยฮีนะให้เสร็จก่อนด้วยนะครับนะพอเล่นเสร็จปุ๊บเราก็สามารถที่จะเข้าในส่วนของโซนต่างๆได้แล้วในการเล่นตรงส่วนนี้นะครับผมนะเราจะใช้แต้มกิจกรรมนะครับผมที่เราฟาร์มมาตลอดหลายวันนี้นะครับนะเพื่อเอาไปแลกของรางวัลต่างๆแต่ละส่วนแต่ละส่วนครับผมเวลาเราเคลียร์ครั้งแรกเราจะได้เพชรด้วยนะครับนะรวมถึงเศษอิวกิติดมาด้วยนะก็ถือว่าโอเคมากๆเลย อ่ะในส่วนของของรางวัลนะครับผมนะของรางวัลก็จะมีประมาณนี้นะครับนะในส่วนของ field ที่หนึ่งครับ field ที่หนึ่งก็จะได้ครับผมเมื่อเราเคลียร์ครั้งแรกปุ๊บเราจะได้ทันทีครับนะก็คือยี่สิบเพชรกับหนึ่งเศษของอิบุกิ และก็ถ้าเกิดใครต้องการเคลียร์ซ้ำนะครับผมนะมันก็จะได้ในส่วนของตัวเศษอิบุกิครับชัวร์ๆหนึ่งเม็ดและก็เงินนะครับผม สามแสน ครับตามด้วยในส่วนของอุปกรณ์นะครับผมนะและก็จะเป็นในส่วนของหนังสือ skill นะครับหนังสือ skill เนี่ยก็จะแบ่งในส่วนของเป็นแต่ละโซนแต่ละโซนไปเพราะแต่ละโซนก็จะให้ของไม่เหมือนกันนะบางโซนก็ให้พวกหนังสือของเกเฮน่าบ้างบางโซนก็เป็นพวกอาบิดอสนะครับผมนะอันนี้ก็ไปตรวจสอบได้เลยครับค่อนข้างจะ recommend level แค่ ยี่สิบห้า เท่านั้นดังนั้นต่อให้เป็นผู้เล่นใหม่ก็สามารถเล่นได้สะใจนะครับนะเพียงแต่ว่าการจะลงแต่รอบครับผมใช้สูงถึงหนึ่งร้อยห้าสิบแต้มอีเวนต์เลยนะครับนะซึ่งถือว่าค่อนข้างจะเยอะเหมือนกันนะดังไงก็แนะนำว่าใครที่ต้องการฟาร์มเศษอีวุกินะครับผมนะก็จัดไปได้เลยนะค่อนข้างจะว่าโอเคอยู่คุ้มอยู่นะและเช่นเดียวกันครับผมในส่วนของ field ที่สองนะครับผมนะก็คล้ายๆกันกับ field ที่แรกครับนะเพียงแต่ว่าสิ่งที่ได้มาครับผมนะจะเป็นในส่วนของ disc นะครับนะเช่นเดียวกันอืมส่วน field ที่สามอันนี้คล้ายๆกับ Challenger นะครับนะ field ที่สามเหมือนกับ Challenger แต่ก็ไม่ได้ยากเกินไปเท่าไหร่นะครับนะก็สามารถเอาไปลุยและก็เล่นได้เลยนะ field ที่สองก็เป็นในเรื่องของการฟาร์มทรัพยากรต่างๆนะดังนั้นถ้าเกิดใครต้องการฟาร์มแต้มอีเวนต์นะครับผมหรือฟาร์มกิจกรรมในรอบนี้ก็จัดไปเลยครับตุนแต้มอีเวนต์เยอะๆนะครับผมตุนไว้เยอะๆเลยนะอ่า แล้วก็อย่าลืมครับผมในส่วนของภารกิจต่างๆนะครับผมนะเวลาเราเคลียร์ภารกิจต่างๆก็จะได้พงได้เพชรติดมาด้วยนะครับ
ああ先生、ちょうど解決してほしい仕事が溜まってたの。
นี่นะครับนะอ่านะครับนะ
少し手伝ってくれるかしら。
นี่ครับผมนะก็ไปเคลียร์ให้เรียบร้อยครับ
ああ、ありがとう。
これは手伝ってくれ。
อ่าประมาณนี้นะครับนะอันนี้คือแนวทางในส่วนของการฟาร์มกิจกรรมและแนวทางการหาเศษของอิบุกินะครับนะก็ให้เรานะครับผมรอนิดนึงนะครับผมนะเพื่อรอในส่วนของการเปิดนะครับผมอ่าอีเวนต์นะครับได้ให้เรียบร้อยนะเวลาเราเปิดขึ้นมาปุ๊บนะครับผมอันนี้คือหน้าต่างนะครับนะก็จะเห็นครับผมนะว่ามันจะใช้ในส่วนของแต้มกิจกรรมนะครับผมนะแต้ม P เนี่ยครับนะที่หนึ่งร้อยห้าสิบครั้งต่อรอบนะครับพอเราเคลียร์เสร็จปุ๊บเนี่ยวันพรุ่งนี้ถ้าเกิดใครอยากจะกลับมาเคลียร์ใหม่ก็ต้องมาเล่นใหม่อีกรอบนึงดังนั้นเนี่ยเราสามารถที่จะเก็บไว้เยอะครับผมและลุยทีเดียวจบอันนี้ก็ทำได้เหมือนกันแต่มันก็มีของของต่างๆก็จะกระจายกันไปนะครับนะก็เลือกฟาร์มตามใจชอบเลยละกันนะครับนะว่าอยากจะฟาร์มอะไรบ้าง ทีนี้ก็จะมาคำถามอีกอย่างนึงครับผมว่าพี่ครับผมแล้วสรุปการฟาร์มเพื่อแลกเศษอิบุกิคุ้มไหมครับก็เอาจริงก็ต้องบอกว่ามันค่อนข้างจะถือว่าใช้งานค่อนข้างจะคุ้มอยู่ในส่วนของตัวอิบุกินะ อ่าเพราะว่าอิบุกิครับเราจะใช้หลักๆคู่กับตัวของอิรุฮะเป็นหลักเลยนะครับนะโดยเฉพาะขั้นในที่มีอิรุฮะอยู่นะครับผมก็แนะนำว่าอยากให้ฟาร์มเป็นจริงๆจังๆเลยเพราะว่าค่อนข้างจะถือว่าช่วยได้เยอะมากนะครับผมนะอิบุกิกับอิรุฮะนี่ถือว่าโอเคเลยนะเพราะว่าตัวของอิบุกิครับผมจะมาทำให้ตัวของอิรุฮะเก่งขึ้นเยอะเลยนะครับนะและ stack ของอิบุกิครับผมก็จะส่งผลให้กับตัวของอิรุฮะด้วยดังนั้นถ้าเกิดเราฟาร์มนะครับผมนะให้ตัวของอิบุกิด้วยเราก็จะได้อ่าทำให้อ่า stack ของอิบุกิสูงขึ้นนะครับผมแล้วก็จะทำให้ตัวของอิรุฮะเก่งขึ้นตามไปด้วยนะครับ อือฮึ อ่ะนะแต่ถ้าเกิดคนไม่มีอิรุฮะแล้วครับผมจะควรฟาร์มไหมก็เอาจริงๆแล้วเราสามารถที่จะฟาร์มเพื่อรอให้ตัวของอิรุฮะหลุดออกมาในอนาคตก็ได้นะครับนะเพราะว่าอีเวนต์เนี่ยมันสามารถฟาร์มได้แค่ครั้งเดียวนะครับนะและแน่นอนครับผมว่าการฟาร์มตัวส่วนนี้เนี่ยมันก็จะมีพวกของนะครับผมนะที่อยู่ในส่วนของบทเรียนลับของอ่าประธานฮีนะด้วยนะครับนะเศษอิบุกิก็อยู่ในนั้นเยอะเอาเรื่องอยู่ดังนั้นเนี่ยเราก็สามารถที่จะไปลุ้นนะครับผมในส่วนของการฟาร์มทรัพยากรตรงส่วนนี้ได้เรื่อยๆและอิบุกิครับผมต้องการใช้ค่าอะไรบ้างนะครับนะอิบุกิเอาจริงหลักๆแล้วก็ใช้แค่ E skill ครับผมที่สำคัญที่สุดเพราะถ้าเกิดใครที่จะใช้งานนะครับผมนะใช้งานจริงๆจังเนี่ยก็จะมีแค่สองค่านะก็คือหนึ่ง E skill นะครับนะเพราะว่าเวลาใช้ท่าไม่ตายขึ้นมาเนี่ยตัวระบบครับผมจะอ้างอิงจากเลเวลของ skill ของอิบุกิเป็นหลักนะครับนะดังนั้นเนี่ย skill โจมตี skill ของอิโรฮะจะแรงไม่แรงก็วัดที่ตัวของอิบุกิเป็นหลักเลย ต่อมานะครับผมนะก็คือในส่วนของ skill ติดตัวครับนะเพราะว่าเป็นการเพิ่ม max เอช พี ให้กับตัวของน้องอิบุกิเองนะครับเพื่อน้องอิบุกิ เอช พี สูงขึ้นตัวอิโรฮะก็จะสูงขึ้นตามไปด้วยตาม stack ที่ได้มานะครับนะแล้วก็อย่าลืมใส่ขั้วอุปกรณ์ต่างๆครับนะให้ตัวของน้องอิบุกิด้วยเพราะว่ามันจะเป็นการเพิ่มค่า stack ครับผมนะอ่าให้กับตัวอิบุกิอิโรฮะก็จะโหดขึ้นตามธรรมชาติไปด้วยครับ อัพเลเวลก็อัพไปด้วยนะ เพราะว่าจะได้ไปด้วย งั้นควรจะทำอิบุกิประมาณไหนครับนะเอาจริงนะครับผมนะก็อีเวนต์ค่อนข้างจะถือว่าฟาร์มได้กลางๆนะครับนะก็คือฟาร์มง่ายก็คือเอาพลังงานอัดเยอะๆเนี่ยก็สามารถจะได้มาแล้ว และยังมีในส่วนของ quest ลับนะครับผมต่างๆที่อยู่ในบทเรียนลับของประธานฮินะที่จะมีการ drop เศษอิบุกิด้วยนะครับนะดังนั้นเนี่ยก็สามารถที่จะฟาร์มอิบุกิครับผมแค่เก็บในส่วนของเนื้อเรื่องก็ได้เป็นอิบุกิปืนสามแล้วเอ้ยสามดาวแล้วนะครับนะถ้าเกิดเก็บในส่วนของครัว quest เอาแค่เล่น quest อย่างเดียวนะก็ชัวร์ๆอิบุกิสามดาวนี่ก็ได้มาแล้วนะครับนะดังนั้นถ้าเกิดเราอัดพลังงานนะครับผมฟาร์มอีเวนต์ด้วยเนี่ยก็จะได้ประมาณสี่ดาวนะครับผมกับอีกเศษนิดหน่อยครับผมอัดเศษเกินนิดนึงก็ได้ขึ้นห้าดาวปืนหนึ่งแล้วนะในส่วนของอิบุกิดังนั้นเนี่ยถ้าเกิดใครที่มีพลังงานมากพอนะครับผมนะก็สามารถดันขึ้นห้าดาวปืนหนึ่งได้ไม่ยากนะครับนะ แค่ได้ห้าดาวปืนหนึ่งก็ค่อนข้างจะเหลือเฟือแล้วความจริงสี่ดาวก็ถือว่าใช้ได้แล้วนะ อ่ะโอเคนะครับประมาณนี้นะ ส่วนถ้าเกิดคนที่ไม่มีอิโรฮะล่ะครับผมควรฟาร์มอิบุกิไหมก็เอาจริง มันก็มีตัวให้เลือกเล่นเยอะอยู่เหมือนกันนะแต่ตัวน้องแกก็เป็นตัวฟรีแจกฟรีแล้วก็ถือว่าไม่ได้แย่นะครับผมนะดังนั้นถ้าจะฟาร์มก็ไม่เสียหายอะไรเพราะว่าเราก็จะได้กำไรครับผมนะจากการฟาร์มในส่วนนี้ด้วยนะไม่ว่าจะเป็นในส่วนของ quest ต่างๆที่ได้มาตรงส่วนนี้ด้วยนะมันก็ได้เยอะอยู่เงินก็ได้เยอะด้วยนะครับแถมได้ฟาร์มในส่วนของหนังสือ skill ต่างๆด้วยก็ถือว่าคุ้มค่าอยู่ในเรื่องของการจะลงทุนนะครับนะไงก็สามารถที่ไปอัดพลังงานได้นะครับนะถ้าเกิดใครพลังงานไม่พอก็สามารถแวะในส่วนของร้านค้าเพื่อซื้อ Action Point ครับเอามาลงซ้ำอีกรอบหนึ่งอันนี้ก็ได้อยู่ครับ อ่ะโอเคนะครับนะก็ฟาร์มเท่าที่ไหวกันละกันนะครับนะแต่ถ้าเกิดใครอยากจะดันน้องแกขึ้นมาขึ้นปืนสูงๆก็จัดไปได้ก็ไม่ไม่มีปัญหานะเพราะว่าเราก็ได้กำไรสองต่ออยู่ เอาละครับผมก็คงประมาณนี้นะวันนี้ผมฮอสพิแคทก็คงจะมาแนะนำแนวทางการฟาร์มกิจกรรมเพียงเท่านี้นะครับหากมีคำถามอะไรก็สามารถสอบถามมาเพิ่มเติมได้เลยนะครับผมทางเราเห็นและจะรีบตอบทันทีครับวันนี้ผมฮอสพิแคทขอตัวลาไปก่อนฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe เป็นกำลังใจให้กับช่องเราด้วยนะครับบ๊ายบาย สวัสดีครับ